โปรแกรมจิต เพื่อสร้างปาฏิหาริย์แห่งคำขอบคุณ ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ให้จิตได้สัมผัสและตระหนักรู้อย่างลึกซึ้ง เพื่อสร้างความสุข ความมั่งคั่งให้กับชีวิต ขอบคุณทุกเช้าวันใหม่ที่ฉันได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต ขอบคุณความรู้สึกที่เติมเต็มความปรารถนาของการใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณคุณค่าของชีวิตอันล้ำค่า ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณอากาศที่ฉันได้หายใจ ขอบคุณดวงตาที่ช่วยให้ฉันได้มองเห็นอย่างกระจ่างชัด ขอบคุณมือและแขนของฉันที่ช่วยให้ฉันทำทุกอย่างได้สะดวก ขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉันที่ช่วยให้ฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและดีที่สุด ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของร่างกายที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ยอดเยี่ยม ทำให้ฉันสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิต ขอบคุณหัวใจที่เติมเต็มความรัก ความอบอุ่น ขอบคุณความคิดที่เติมเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ของฉัน ขอบคุณเสียงของฉัน ที่ช่วยแสดงออกถึงพลังแห่งความสร้างสรรค์ ขอบคุณความสามารถในการเรียนรู้ของฉัน ขอบคุณความฝันในชีวิต ทำให้ฉันมีเป้าหมายชัดเจน ทำทุกอย่างได้สมปรารถนา ขอบคุณสำหรับชีวิตในความฝันของฉัน ขอบคุณหน้าที่การงานที่นำไปสู่ความสำเร็จ ขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนที่ฉันได้ร่วมงาน ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและรักฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่เกื้อกูลสนับสนุนฉัน ขอบคุณสำหรับความรัก ความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตของฉัน ขอบคุณสำหรับการตระหนักรู้และจิตสำนึกที่สูงขึ้นของฉัน ขอบคุณชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณจิตใจที่แข็งแกร่งของฉัน ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ขอบคุณความล้มเหลวที่ช่วยฉันให้แข็งแกร่ง ขอบคุณทุกการเรียนรู้และการเติบโต ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งรอบตัวฉัน ขอบคุณการค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ขอบคุณตัวตนที่ฉันกำลังเป็น ขอบคุณจักรวาลสำหรับพรที่มอบให้ฉันทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณความคิดของฉันที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ขอบคุณไอเดียพันล้านของฉัน ขอบคุณทุกความรู้สึกที่เติมเต็มจุดประสงค์ของการใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณงานของฉันที่ช่วยเติมเต็มความปรารถนาด้านการเงิน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่สมปรารถนา ขอบคุณอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณอิสรภาพทางเวลา ที่ฉันได้รับ ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเองที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณพลังศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งในทุกความเป็นไปได้ ขอบคุณ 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 ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันมีคุณค่าในตัวเอง ฉันรักและปรารถนาดีต่อทุกคนที่อยู่ในโลกใบนี้ ฉันมีเมตตาและให้อภัยทุกคน ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนคิดบวก ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนค่อนข้างเข้มแข็งและอดทน ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉันที่ส่งมอบความรัก มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันเป็นคนฉลาดในการใช้ชีวิต ทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมั่นใจและมีคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสุดหัวใจ ฉันเป็นฉันในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นทุกวันทุกวัน ฉันเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ฉันเป็นคนพูดเก่ง ฉันเก่งในเรื่องของการสื่อสาร ฉันมีพรสวรรค์ในการพูด ฉันมีพรสวรรค์ในการสร้างเงินล้าน ฉันรักคุณสมบัติทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันประสบความสำเร็จในชีวิต ฉันชื่นชอบชีวิตของฉัน ความปรารถนาของฉันเป็นจริง และสร้างความสุขให้กับฉันทุกวัน ฉันมีความสุขในทุกด้าน ฉันมีความสุขในทุกวัน ฉันสร้างคุณค่าให้แก่ตัวเอง และส่งมอบคุณค่าให้กับผู้อื่น จิตใต้สำนึกของฉัน ค้นหาศักยภาพ เพื่อการพัฒนาตัวเอง และฉันรักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเองเสมอ ฉันขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่มอบความรัก มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันตระหนักถึงคุณค่าของการมีชีวิตอันล้ำค่า ชีวิตของฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณทุกคนที่รักฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโตอย่างมั่นคง ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุน ขอบคุณสำหรับความรักความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตของฉัน ขอบคุณสำหรับการตระหนักรู้ ขอบคุณชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกความสำเร็จของฉัน ขอบคุณทุกความล้มเหลวที่ช่วยสอนฉันและเป็นบทเรียนให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน ขอบคุณทุกการเรียนรู้และการเติบโต ขอบคุณทุกความอุดมมั่งคั่งสมบูรณ์รอบตัวฉัน ขอบคุณทุกการค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ขอบคุณตัวตนของฉันที่กำลังเป็น เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ขอบคุณสำหรับพรที่ฉันได้รับทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณความคิดสร้างสรรค์และพลังความคิดบวกของฉัน ขอบคุณทุกความรู้สึกที่เติมเต็มการใช้ชีวิตอันมีค่าของฉัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติมเต็มความปรารถนาทางด้านการเงิน ด้านเวลาและการใช้ชีวิตที่เป็นอิสรภาพของฉัน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่สมปรารถนา ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเองที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณพลังแห่งความรัก ความศรัทธาในศักยภาพของตัวเองที่กำลังเติบโตขึ้นทุกวัน มากขึ้นทุกวัน ทำให้ฉันมีกำลังใจ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในทุกสิ่งว่าเป็นไปได้ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้จ่ายอย่างอิสระ ทำให้ชีวิตมีความสุข ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผ่านเข้ามาในบัญชีของฉัน ตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและอนาคต ขอบคุณที่เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันขอบคุณเงินที่รักฉัน อยู่กับฉันตลอดเวลา ฉันมีความสุข ฉันโชคดี ฉันมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบกายที่เกื้อกูล สนับสนุนฉันในทุกเรื่อง ทำให้ฉันเป็นคนโชคดี มีความสุขที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ